สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเลยนะคะ ของรายการสมุนไพรอะไรยังไงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่แดงตั้งใจจะนำสมุนไพรใกล้ๆตัวนะคะ มานำเสนอทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพื่อที่อยากจะแนะนำว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าสมุนไพรของไทยเราเนี่ยมันมีหลายตัวที่มีสรรพคุณที่ดีนะคะ เพื่อที่จะเป็นทางเลือกนะคะ เราอาจจะไม่ต้องพึ่งยาเคมีอย่างเดียว บางทีเราเจ็บป่วยเล็กน้อยเราสามารถนำสมุนไพรเหล่านี้มารักษาบรรเทาอาการเบื้องต้นได้นะคะ ขอเริ่มต้นกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านทุกคนน่าจะมีอาการเหล่านี้ตัวเราเองหรือว่าคนในบ้านก็แล้วแต่ก็คืออาการพวกปวดเมื่อยค่ะ มันจะมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่ได้ผลดีในเรื่องของการปวดเมื่อยโดยเฉพาะปวดหลังส่วนล่าง แล้วก็พวกข้อเข่าเสื่อมนะคะ ตัวนั้นก็คือเถาวัลย์เปรียงค่ะ เถาวัลย์เปรียงมันมีลักษณะยังไงบ้าง แล้วมันมีสรรพคุณยังไง รักษายังไง กินยังไง ข้อควรระวังยังไง ลองไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักเจ้าต้นเถาวัลย์เปรียงกันสักนิดนะคะ ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง เถาวัลย์เปรียงเนี่ยมันเป็นไม้เถาเลื้อยขนาดใหญ่ค่ะ มันสามารถเลื้อยไปได้ไกล 10-20 เมตรเลยนะคะ แล้วมันก็จะพาดไปตามต้นไม้ใหญ่ๆทั่วไป มันมีพบมากเลยค่ะในประเทศไทย เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ทนแดดได้ดี แล้วก็เติบโตได้ง่ายในที่ที่มีแดดนะคะ แล้วก็เถาวัลย์เปรียงเนี่ยถ้าเรานึกถึงเถาเราก็จะนึกถึงอะไรที่มันเป็น ไม้สีน้ำตาลแล้วก็มีความเหนียวนุ่มๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ของจริงไม่ใช่ค่ะ แดงเคยไปเดินป่าแล้วก็เจอของจริงอยู่ครั้งหนึ่ง คือมันจะเป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะคะ แล้วมันก็มีความหนัก มันก็จะไม่ได้อยู่บนต้นไม้อะ มันก็จะไหลลงมาอยู่บนพื้นดินเนี่ยแหละ แล้วเถาแก่ๆเนี่ยแหละค่ะที่เรานำมาทำยากันนะคะ สรรพคุณของเจ้าเถาวัลย์เปรียงค่ะ เถาวัลย์เปรียงมีรสเฝื่อนเอียนนะคะ สรรพคุณหลักๆของมันจะช่วยถ่ายกระสายถ่ายเส้นเอ็น ทำให้เส้นเอ็นของเราเนี่ยมันหย่อนลงจากที่แข็งๆตึงๆอยู่เนี่ยนะคะ มันจะหย่อนลงได้ แล้วก็มีสรรพคุณช่วยเรื่องของการขับปัสสาวะ ช่วยแก้พวกตกขาว แล้วก็โลหิตเน่าเสียของสตรีได้ด้วยนะคะ คราวนี้มาดูข้อมูลการวิจัยทางคลินิกกันบ้าง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โรงพยาบาลศิริราช แล้วก็อีกหลายโรงพยาบาลเลยนะคะ เคยมีการทำวิจัยแล้วก็พบว่าสารสกัดจากเถาวัลย์เปรียงเนี่ยมันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบค่ะ มันเลยสามารถนำมาใช้ทดแทนยาในกลุ่ม NSAID หรือว่ายาแก้ปวดอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ได้นะคะ เขามีการเชิญคนนะคะมา 70 คนที่มีอาการปวดหลังส่วนล่าง แล้วก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มเลยค่ะ กลุ่มแรกเนี่ยให้ทานยาไดโคลฟีแนกนะคะ เป็นยา NSAID นั่นเอง กิน 25 มิลลิกรัมค่ะ 1 เม็ดหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น ติดต่อกัน 7 วัน กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยให้ทานสารสกัดจากเถาวัลย์เปรียงนะคะ 200 มิลลิกรัม ทานหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเหมือนกัน ครบ 7 วันค่ะ มีการมาสอบถามในเรื่องของการปวด ปรากฏว่าผลในเรื่องของการปวดเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ไม่ต่างกันเลย 2 กลุ่มนี้นะคะ แต่ที่ดีกว่าก็คือว่าคนที่ทานเถาวัลย์เปรียงเนี่ยพบผลข้างเคียงจากการใช้ยาน้อยกว่ากลุ่มยาปัจจุบันเยอะมาก ก็คือไม่พบพวกอาการแสบท้องหรือปวดท้องนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการพวกนี้ค่ะ ปวดหลัง ข้อเข่าเสื่อมนะคะ เราสามารถหยิบยาตัวนี้มากินได้นะคะ กินหลังอาหารก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ เคยมีพี่ที่ได้รู้จักกันนะคะ ก็ไม่ได้มีอาการปวดอะไรมากมายเพียงแต่แค่อาจจะแค่ไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นคนที่เล่นโยคะเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ พอเขาได้ทานยาเถาวัลย์เปรียงไปเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขายืดเหยียดได้ดีขึ้น คือมันเหมือนมันช่วยตามสรรพคุณเลยค่ะ ทำให้เส้นเอ็นหย่อนแล้วก็คลายเส้นได้ดีจริงๆ ก็สามารถนำไปทดลองทานกันได้นะคะ เถาวัลย์เปรียงเนี่ยมี2รูปแบบค่ะ คือแบบแคปซูลแล้วก็แบบชาชงนะคะ คือมันมีการวิจัยออกมาพบว่ามันมีความปลอดภัยสูง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้มีอาการอย่างที่บอกข้อเข่าเสื่อมหรือปวดหลังเนี่ย ก็สามารถทานได้ ทานแก้พวกอาการปวดเมื่อยเนี่ยค่ะ กินเป็นชานะคะ เคยไหมคะเวลาไปนวดตามร้านนวดอะ เวลานวดเสร็จเนี่ยบางร้านนะคะ จะมีชาชง เขาเรียกว่าชาชงเถาวัลย์เปรียง มาให้กินหลังจากที่เรานวดเสร็จ นั่นก็เป็นเหมือนกับลดอาการพวกตึงหลังจากนวดนั่นเองนะคะ เราก็ทานเป็นชาได้ สุดท้ายมาที่ข้อควรระวังกันบ้างนะคะ เถาวัลย์เปรียงเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่มีออกฤทธิ์ทางยาอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรทานติดต่อกันนานเกินไปนะคะ ถ้าเรามีอาการปวดเราลองทานดู 1-2 อาทิตย์อาการปวดหายไปเราหยุดทาน ส่วนคนที่เป็นโรคปวดหลังหรือข้อเข่าเสื่อมก็สามารถทานติดต่อกันได้ 1-2 เดือน แล้วก็ควรจะพักบ้างนะคะ เพราะว่ากินระยะยาวเกินไปก็ไม่ดี แล้วก็2 สตรีมีครรภ์อันนี้แน่นอนไม่ควรรับประทานนะคะ แล้วก็3 ผู้ที่มีโรคหัวใจกับความดันก็ทานยาปัจจุบันอยู่ใช่ไหมคะ ก็ไม่ควรจะทานยาตัวนี้เพราะว่ายาตัวนี้อาจจะไปออกฤทธิ์เสริมหรือว่ายับยั้งการทำงานของยาปัจจุบันที่เราทานอยู่บางตัวได้ค่ะ และนี่ก็เป็นสมุนไพรตัวแรกนะคะ ที่แดงนำมาฝากในรายการสมุนไพรอะไรยังไงนะคะ แล้วกลับมาติดตามกันครั้งต่อไปแดงจะมีสมุนไพรใกล้ตัวอะไรนำมาฝากกันอีกบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ